ซึ่งตั้มตอนนี้หลังเวทีนอกจากท่องเนื้อเพลงแล้วก็ท่องชื่องานไปด้วยนะครับ Jazz in the World Heritage Heritage อ่ะยังไงดีพี่นะครับ เดี๋ยวน้องออกมานะครับ รอถามชื่องานจากน้องได้ น้องจะบอกอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เตรียมถามชื่องานจากน้องได้เลยนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจน้องชายของคนนี้ด้วย ปรบมือดังๆต้อนรับตั้มวราวุธครับ
สวัสดีครับ เราคือเหงาคนหนึ่ง ไม่มีใครที่จะเข้าใจ มาเป็นเพื่อนดูหนังเป็นเพื่อนฟังเพลงไกลๆ แบ่งปันทุกข์และสุข พูดคุยยามที่เหนื่อยหัวใจ แต่ว่าคนคนนั้น จะได้เจอกันวันไหน มอง ปฏิทินที่เปลี่ยนเข้ามาใหม่ มองคนรักเขาเดินเคียงไกล ฉันคงได้แต่มองอยู่ตรงนี้ ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที ให้รู้สักวันฉันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอตรงนี้เขาอยู่ ตรงไหน ใครที่แสนว่างเปล่า ทุกคราพยายามเข้าใจ แต่ว่าในวันนี้ ข้างในกลับทนไม่ไหว มองปฏิทินที่เปลี่ยนเข้ามาใหม่ มองคนรักเขาเดินเคียงไกล ฉันคงได้แต่มองอยู่ตรงนี้มีใครบ้างไหมยกมือหน่อยใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ก็ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที ให้รู้สักวันฉันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอตอนนี้เขาอยู่ ตรงนี้มีไหมตรงนี้มีไหม ไหนใครในที่นี้นะยังโสดอยู่ส่งเสียงหน่อยสิจ๊ะ ดีมากๆแสดงว่าต้องหัวอกเดียวกัน ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที ให้รู้สักวันฉันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอคนนี้เขาอยู่ที่ไหน และใครที่รอวันนี้ เขาอยู่ตรงไหนครับผม ตรงไหน ยกมือขึ้นมาได้นะครับ บอกรักกันสุดๆตรงนี้ ขอบคุณมากนะครับโห คุณป้าข้างหน้ากรี๊ดดังมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะโอ้ยพกพัดพกอะไรกันมาด้วยนะฮะดีครับผม มากับพ่อเหรอครับเนี่ย คุณพ่อโอ้ยพ่อหลวงโอ้พ่อหลวงของเรา นะครับผมพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าวันนี้ต้องบอกว่า เพลงแจ๊สนี่ก็เป็นเพลงที่เอ่อเป็น ทางดนตรีที่พ่อพ่อหลวงของเราทรงถนัดเหมือนกันนะในการเป่าแซกกันเนาะ ไม่ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา วันนี้เรามีความสุขกันดีกว่านะ อ่าฮะก็ เมื่อกี้พี่โดมนะฮะคุณจารุวัฒน์นะครับผมได้ขึ้นมาร้องเพลงตอนแรกคิดว่าเอ๊ะอยุธยาเป็นเมืองช้าง ป่านนี้น่าจะเก็บเข้าคอกกันได้แล้ว ยังปล่อยออกมาร้องเพลงอีก นะครับผมบอกให้ผมพูดชื่องาน จริงๆต้องต้องอธิบายก่อนว่าจริงๆเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับคุณป้าครับผมเขาก็เลยมักจะแกล้งให้ผมพูด เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ พันเนียด ช้างคือต้องเข้าพันเนียดถ้าคอกก็จะเป็นพวกวัวพวกอะไรนะ ซึ่งซึ่งตอนนี้ผมควรไปอยู่ในนั้นนะเนาะ ว่าไม่รู้อะไรเลยอ่ะโอเค ชื่องานนะครับผมมีใครรู้ชื่องานบ้างไหมฮะ มีใครรู้ไหมฮะ Jazz in the World Heritage นะครับผม ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดนะครับผม ถามว่าพูดได้แปลได้ไหม ได้สิครับผม เปิดดิกมาเมื่อกี้นี้ฮะ เขาบอกว่าแจ๊สในความทรงจำ แจ๊สในความทรงจำหลายคนเป็นยังไงไม่รู้ สำหรับผมนะฮะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยแจ๊สชวนชื่นเลยครับผม แหมคุณป้ากรี๊ดดังแฟนเพลงนะฮะ คนต่อไปที่จะขึ้นมาครับผมเขาเป็นคนที่ตอนนี้นะครับหัวใจกำลังค่อนข้างดีมาก เพลงต่อไปที่เขาจะขึ้นมาร้องนั้นต้องบอกว่าค่อนข้างขัดแย้งกับเวลานี้มาก ระยะทำใจไม่รู้ทำใจอะไร ถ้าอยากรู้เขาจะทำใจอะไรนะครับผมพอเขาร้องเสร็จถามเขาสิครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพี่ชายของผมครับพี่กันนภัทรครับผม